มุมมองของการส่งออกผลไม้ไทยนะคะไปเติบโตที่จีนแล้วก็จะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการไทยในทิศทางไหนบ้างกระทรวงพาณิชย์ก็แนะนำเลยนะคะบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจจีนฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็มีความต้องการในการบริโภคผลไม้จากไทยเยอะมากนี่แหละค่ะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการแต่ก็ต้องมีแนวทางในการบริหารจัดการนะคะทั้งเรื่องของสุขอนามัยแล้วก็ความปลอดภัยด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
คุณพูนพงษ์ นายนาภากรค่ะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเปิดเผยว่าจีนมีการนำเข้าผลไม้ในอัตราที่เพิ่มขึ้นจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจของจีนที่เติบโตสูงทำให้รายได้ต่อหัวของประชากรและความเป็นเมืองเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วผู้บริโภคจีนยินดีที่จะจ่ายเพิ่มขึ้นเพื่ออาหารที่มีคุณภาพสูงและรสชาติดีทำให้ความต้องการบริโภคผลไม้เพิ่มขึ้นมากค่ะจากประชากรกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนแล้วประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะเป็นแหล่งนำเข้าผลไม้อันดับหนึ่งของจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีส่วนแบ่งตลาดนะคะของผลไม้ในจีนร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสาม รองลงมาเป็นชิลีสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสี่ สองประเทศรวมกันมีส่วนแบ่งในตลาดผลไม้นำเข้าของจีนสูงถึงร้อยละ หกสิบห้าจุดเจ็ด จีนมีนำเข้าผลไม้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามรายได้ประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นและผลผลิตในประเทศที่ไม่เพียงพอต่อการบริโภคโดยเฉพาะผลไม้เขตร้อนค่ะอย่างทุเรียนกล้วยมังคุดลำไยแล้วก็มะพร้าวนะคะโดยสนคค่ะนี่คือสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้านะคะวิเคราะห์ความท้าทายและโอกาสของการส่งออกผลไม้ไปจีนพบว่าตลาดผลไม้ในจีนเติบโตสูงแล้วทำให้มีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาเล่นเข้ามาแข่งขันในตลาดมากขึ้นจึงเป็นความท้าทายของไทยในการรักษาตลาดจีนดังนั้นหากไทยมีการพัฒนาศักยภาพการผลิตในบางสินค้าแล้วสามารถผลักดันให้เป็นสินค้าส่งออกเชิงพาณิชย์ได้จะเป็นโอกาสทางการค้าของไทยกับจีนในอนาคตแล้วที่ต้องไม่ลืมเลยนะคะคือเรื่องของการขนส่งค่ะขนส่งทางบกที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคตในเส้นทางที่มีการขนส่งทั้งทางรางโดยใช้ผ่านด่านรถไฟผิงเสียงนะคะในเขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วงหรือว่าด่านรถไฟโมฮานในมณฑลยูนนานรวมถึงการรักษามาตรฐานด้านสุขอนามัยความปลอดภัยรวมไปถึงคุณภาพของผลไม้นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ไทยต้องทำต่อเนื่องแล้วก็ยกระดับให้ดีขึ้นมากกว่าประเทศคู่แข่งผู้เล่นรายอื่นๆด้วยค่ะขณะเดียวกันนะคะก็ควรจะผลักดันนโยบายการกระจายตลาดลดความเสี่ยงในการพึ่งพาตลาดเดียวโดยกระจายตลาดส่งออกผลไม้ไปยังตลาดใหม่ๆควรจะขยายตลาดลงสู่ระดับมณฑลของจีนให้มากขึ้นตามการพัฒนาความเป็นเมืองในมณฑลต่างๆของจีนที่ขยายตัวโดยเฉพาะในมณฑลที่มีการพัฒนาระบบโลจิสติกให้ทันสมัยด้วยนะคะก็เป็นคำแนะนำจากกระทรวงพาณิชย์ฝากไปถึงผู้ประกอบการไทยถึงโอกาสในการขยายธุรกิจไปยังจีนด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกรายการสด คลิปวิดีโอ และอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ